มื้อนี้เปรี้ยวสิชวนพี่น้องมาเก็บดอกว่านไฟพี่น้องแม่เปรี้ยวปลูกถิ้มไว้อยู่หน้าบ้านกอหนึ่งกำลังออกดอกตูมๆหอมหอมพี่น้องเปรี้ยวบ่เคยเห็นดอกตูมเพิ่นดอกเห็นแต่ดอกบานลางเที่ยแต่ก็บ่เคยกินนี่เป็นเทื่อแรกจะสิเก็บไปกินกับหมกหน่อไม้เนาะ แบบกลิ่นหอมคักพี่น้องเปรี้ยวก็เคยกินเทื่อแรกนี่ล่ะ เปรี้ยวก็สิเอาไปกินสดนำแล้วก็เอาไปย่างนำ กลิ่นหอมดีคักจ้ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกินมื้อนี้เปรี้ยวได้หมกหน่อไม้พี่น้องหมกหน่อไม้เฮ็ดเองหน่อไม้สดจ้ะ หมกหน่อไม้ใส่หมู ข้าวแชะ เปรี้ยวได้ดอกอันนี้มานำพี่น้องต้นอยู่หน้าบ้านกออยู่หน้าบ้านอันนี้สดอันนี้เปรี้ยวเอาไปย่าง เปรี้ยวบ่เคยกินจักเที่ย ดอกอิหยังวะบ้านเปรี้ยวเอิ้นดอก ว่านไฟแต่ทางอื่นเห็นเพิ่นเอิ้นดอกกระทือ เปรี้ยวก็บ่เคยกินหรอก มันจะแม่เปรี้ยวเพิ่นกิน ลองกินแบบ ย่างอ่ะ หอมหอม แล้วเพิ่นกินจั่งใด เพิ่นเอากาบมันออกอ่ะ หอมมาก ตอนเด็ดว่าหอมแล้ว ตอน ย่างไฟแห้งหอม เด็ดออกจากกอน่ะพี่น้อง หอมหอมกินแบบ หมกหน่อไม้แล้วใหม่ๆเข้ากันนึ่งแล้วใหม่ๆ มีแต่แนวฮ้อนๆ แซ่บๆจ้ะ ข้าวเหนียวติดมือ สดเอา แซ่บแซ่บแกงหมกหน่อไม้จ้ะ แข็งอันนี้มันแข็ง หอมมากเลย หอมคือจังอันขมิ้นน่ะ กลิ่นมันหอมเนาะสมุนไพรเนาะจนว่าขึ้นว่าหัวหวานเนาะ แซ่บ ดอกกระเจียว รอบนี้ได้2หน่วยบักเขือเปราะ ได้กินทีละ3 4 5หน่วยบางเที่ยก็หน่วยเดียว มันเกิดหลงๆอ่ะจ้ะปลูกแบบหลงๆเกิด เห็นเพิ่นว่า กินกับซุปหน่อไม้แซ่บซั่น บ่อยากซุปหน่อไม้อยากกินหมกหน่อไม้ เข้ากันอีหลีนะพี่น้อง แข็งบ่แข็งก็กินบ่เอาออกก็กินบ่ได้แข็ง เคี้ยวเสียอรรถรส งามเนาะข้างในเพิ่นก็งามๆจ้ะ ครั้งแรกเลยเคยกินดอกอันนี้ มีแต่แม่เปียวเพิ่นเอาหัวไปต้มกินนะ หวานไฟ จำ บักแข้งกับกรอบดีครับ ลาวบ่แท้ตัวเนี่ย <laughs> ข้าวเหนียวติดมือนะ แต่เป็นเด็กน้อย เขาว่า คันกินข้าวเหนียวติดมือบ่แม่นลาวบ่แม่นลูกลาวเครียดว่า ตอนแรกเปรี้ยวก็คิดว่า กินได้เลย มันบ่แม่นเนาะมันแข็งไหม ลองกินดอกน้อยเบิ่ง ผู้เพิ่นแขวดีเพิ่นก็สิกินได้อยู่นั่นล่ะ หอม มันยังไง อันนี้โคนเพิ่น เปรี้ยวไปย่างมา เปรี้ยวว่ามันแข็ง แซ่บ เปรี้ยวว่า ดึงออกมาแล้วมันเหลือมันคือเป็นอ่อนๆซั่นเนี่ย ก็เลยหักเอา ลองมาย่างเบิ่ง กินบ่ให้เหลือเลยเนาะ ข้าวก็ติดมือ อิ่มแล้วจ้ะ ทิชชู่ก็บ่มี สั่งไปแล้ว เพิ่นกำลังสิมาส่ง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง แกะอันนี้ให้เบิ่งให้หน่อย แกะออก อันที่ว่าติดกับดอกเพิ่นน่ะตอนแรกเปรี้ยวหักเอาแต่ตรงดอกเนาะเปรี้ยวบ่รู้ว่ามันอันนี้ แต่ว่าถ้ากินสดก็กินบ่ได้ดอกมันแข็ง ต้องเอาไปจี้ คำสุดท้าย จ้า อิ่มแล้วจ้า มื้อนี้เปรี้ยวก็ได้หมกหน่อไม้หมกหม้อจ้ะ เฮ็ดเองแซ่บๆ กินกับอันหัวว่านไฟหน้าบ้าน กอหน้าบ้านเปรี้ยวหอมๆ พี่น้อง ขอบคุณพี่ๆ FC ที่ติดตามรับชมคลิปมื้อนี้เด้อค่ะ คันมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเปิ้ลเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ